ท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนู เรามาติดตามกันว่าราศีของท่าน จะเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนสิงหาคม ไปจนถึงเดือนกันยายน จะทำอะไรต้องคอยระมัดระวังเพราะอาจจะมีคน บางคนคอยจับผิดเราอยู่ ถ้าทำงานของบริษัท ก็ขอให้ระมัดระวังกันหน่อย อาจจะเป็นเจ้านายของท่านหรือเพื่อนร่วมงานของท่าน ที่คอยจับผิดเราอยู่ ท่านที่อยู่ในราศีธนู ในช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงกันบ่อยครั้งในช่วงนี้ หรืออีกอย่างท่านก็จะต้องเดินทางไป ติดต่อเพื่อการค้าขายหรือเป็นการส่วนตัว ท่านที่อยู่ในราศีธนูในช่วงนี้ จะมีข่าวดี เข้ามาหาคุณ จะเป็นเรื่องการงานของท่าน ที่ท่านได้เคยสมัครงานไว้ก็จะได้งาน ถ้าท่านจะลงทุนอะไร ก็ให้รีบลงทุนซะจะค้าขายก็จะได้กำไร เพราะช่วงนี้เป็นนาทีทองของท่านแล้ว ให้รีบไฟฟ้าถือว่าเป็นกำไรของชีวิต ท่านที่อยู่ในราศีธนู เรื่องการเงิน ช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟรวมไปถึง ค่ารถ จะเป็นการต่อทะเบียนรถ อันนี้ก็เป็นของจำเป็นอยู่แล้วสำหรับรายได้ ของท่าน ก็จะมี จะถือว่าดีไม่ขาดมือ ท่านที่อยู่ในราศี ธนูในด้านความรัก ก็ถือว่าจะอยู่ในเกณฑ์ดี ท่านที่เป็นหนุ่มหรือเป็นสาว ก็จะพบเนื้อคู่ที่หล่อที่สวย อาจจะเจอกันโดยบังเอิญโดยที่ ทั้งสองไม่เคยรู้ตัวกันมาก่อนแต่ก็เป็นรักแท้ของ ทั้งสองท่าน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูถ้าท่านมีเนื้อคู่อยู่แล้ว ก็จะมั่นคง และยั่งยืนจะมีเวลาอยู่ด้วยกันตลอดไป ในด้านอุบัติเหตุ ก็ขอให้ระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ การที่จะมีปากมีเถียง ก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัว อาทิเช่นคนข้างบ้านหรือที่ทำงาน ก็ขอให้ท่านคอยระมัดระวังกันไว้ ท่านที่อยู่ในราศีธนู ในเรื่องสุขภาพ ก็จะต้องระมัดระวังการเจ็บป่วยบ้าง อาจจะมีการเจ็บท้องปวดขาตามัวตาพร่า อันนี้เป็นของธรรมดา ท่านที่อยู่ในราศีธนูให้ท่านหมั่นทำบุญใส่บาตร ปล่อยสัตว์บกและสัตว์น้ำ และอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับบิดามารดา ครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวร ท่านที่อยู่ในราศีธนูตั้งแต่ต่อนนี้ไป จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะพูดจาอะไรก็มีคนนับหน้าถือตา ถ้าจะไปเสี่ยงโชคก็จะได้ดังใจคิด ท่านจะมีมิตรที่แสนดีจะมีสตรีเข้ามาขอความช่วยเหลือ ท่านอย่าเบื่อการงานให้ใช้ความอดทนต่อไป ท่านฟังคลิปนี้แล้ว เพื่อเป็นแนวทางในการรับฟัง การทำนายทายทักก็เพื่อให้ท่านรู้ว่าราศีของท่านนั้นในช่วงนี้เป็นอย่างไร เมื่อท่านฟังแล้ว โปรดกดติดตามไว้ ผมมีคลิปใหม่ๆก็จะมาลงให้ท่านได้รับฟังกันต่อไป ฟังแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ